สวัสดีครับ พบกับมุมมองทองคำประจำวันไปกับ Sage Trading นะครับ วันนี้ก็ประจำวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะครับ เวลาอัดก็ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ วันนี้ late นิดหน่อย มาดูกันว่ากราฟทองคำเป็นยังไงบ้าง เมื่อวานเราให้มุมมองไปว่าแบบนี้เนาะ เมื่อวานนี้เรามองว่ามันลงมาเป็น impulse อย่างนี้นะครับเดี๋ยวขอเปิดของเมื่อวานให้ดู อ่า แบบนี้ เราคิดว่ามันลงมาเป็น impulse แล้วก็จะพักตัวหน่อยนึง แล้วก็ขึ้นไปและลงมาอีกทีที่ golden zone นะครับ แต่ว่า เอ่อ เราจะเห็นว่ามันเกิน มันลงมาโซนที่มันเกินกว่าแนวที่เราให้ไปนะครับ เราให้ไปแถวๆ golden zone ตัวนี้นะ แถวประมาณ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหม อาจจะ range มันลงมาถึง สองพันหกร้อยหกสิบสาม แต่ว่าราคาจริงที่ลงไปเมื่อวานเนี่ย มันลงไปถึง demand ข้างล่างนะครับ ก็หลุดไปประมาณ สิบ เหรียญเลยทีเดียวเนาะ ก็ลงมาที่ที่ demand เมื่อวาน แต่ว่าผมไม่ได้ตีเนาะ มันเกินคาดนะครับ เกินคาดเพราะว่าแนววัดฟิโบนัชชีไว้เนี่ย มันลงมาแถวๆ Golden Zone ก็คิดว่า Golden Zone น่าจะมีเด้งนะครับ ปรากฏว่ามันเลยมานะครับ ก็ไม่เป็นไร ถือว่าผิดคาดไปนิดนึงเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ใช้การ confirm ที่ผมไกด์ตลอดเนาะ ก็จะไม่ผิดพลาดหรอก ก็จะไม่ได้เข้าเนาะ ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ นี่ผมเปิดใน time frame สิบห้า นาที ให้ดูว่าอันนี้ไง ถ้ามันแดงเต็มแท่งเกิน Golden Zone เนี่ย เราไม่ได้เข้าอยู่แล้วเนาะ ลักษณะก็คือต้องมีการกลับตัวในโซนที่เราให้เนาะ อันนี้ให้ไว้เป็นไกด์เฉยๆนะว่ามีแนวโน้มจะไปที่แนวไหน วันนี้มันลงมาทดสอบที่ไหน ทดสอบที่ Demand Zone เรียบร้อยนะครับ ชุดนี้เนาะ ตอนนี้มีอาการหรือยัง ถามว่ามีอาการไหม ก็มีอาการเนาะ แต่ว่ายังไม่สามารถทำให้เอ่อทรงขาลงเนี่ยมันเสียได้นะครับ จุดที่จะเป็นการ confirm ว่าขาลงเนี่ยมันเสียหาย อย่างน้อยที่สุดต้องเบรก สองพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ขึ้นไปนะครับ ดังนั้นไอเดียยังคงเป็นการรอ retest แล้ว sell ต่อเนาะนะและน่าจะลงต่อ ทีนี้มาดูกันว่าแนวไหนที่มันมีนัยยะบ้างนะครับ จากที่เราดูโซนราคาเราจะเห็นว่าประมาณนี้แหละ เจ็ดสิบแปด ไหม เดี๋ยวเราเรามีผมมีตี resistance ไว้นะครับ resistance มีอยู่ที่ สองหกเจ็ดสาม เนาะ อันหนึ่ง หรืออาจจะ range สองหกเจ็ดแปด อันที่สอง สองหกแปดหก อันที่สาม เนาะ เราจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันมีโซนแนวต้านอยู่ ถ้า เอ่อ ถ้า เจ็ดสิบสาม ถึง เจ็ดสิบแปด รับไม่อยู่เนี่ย มีโอกาสวิ่งยาวขึ้นไปถึง แปดสิบหก เนาะ เพราะฉะนั้นแนวที่สำหรับผมว่าโฟกัสจะ sell เนี่ย เราจะรอการพักตัวในระยะสั้นเนาะ ในการ retest ในระยะสั้นเนี่ย จากที่เห็นว่าในระยะสั้นมันเป็นขาขึ้นเนาะ แต่เราจะให้มันเสียทรงก่อนแล้วเราถึงจะเข้า sell นะครับ เพราะฉะนั้นที่เรารอเนี่ย เราจะมาโฟกัสย่อยแบบนี้ โดยการไปสนใจที่ไหนบ้าง อันที่หนึ่งโซนนี้แหละ supply zone โซนณปัจจุบันเลยนะครับ ประมาณโซน สองหกหกแปด ถึง เจ็ดสิบ เนาะ ตรงนี้มี supply ของระดับชั่วโมงนะครับ ถ้าตรงนี้มีอาการหลุด หลุด supply เนาะ ก็คือลงมาปิดต่ำโซน supply ก็คือลงมาปิดต่ำโซน เอาสวยๆก็ปิดต่ำสองหกหกสี่นะครับ เออ หรือปิดแบบที่มีแท่ง imbalance สีแดงลงมาเนี่ย เราถึงจะหาสัญญาณเด้งเพื่อจะเข้า sell นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยมันยังคงเป็นทรงขาขึ้นได้อยู่นะครับ ในระยะสั้นเนี่ยผมจะชี้ให้ดูใน สิบห้า นาทีนะครับ สิบห้า นาทีมีทรงขาขึ้นแบบนี้อยู่ นี่นะ high low high low แต่ตอนนี้ยังทำ high อีกครั้งหนึ่งไม่ได้เนาะ ติด supply zone ของเรา ดังนั้นถ้าโซนนี้ขึ้นไปไม่ได้ มันจะคือทำ double top เนาะ ลักษณะการทำ double top ก็คือเราเราจะเทรดก็คือหลุด low นี้นะครับ หลุด สองหกห้าเจ็ด ถึงจะเข้า order sell นะครับ โดยคาดหวังว่าถ้าเป็น double top ก็คาดหวังประมาณนี้ หลุด สองหกห้าเจ็ด ถึง หกเจ็ด ใช่ไหมประมาณ สิบ เหรียญ แล้วก็คาดหวังเอ่อ risk reward ประมาณ หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ ก็ลงไปได้ถึงสัก สี่เจ็ด สี่แปด เนี่ยเนาะ อ่า ก็คือคาดหวังนะ เพราะฉะนั้นทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ เพราะว่า double top ใช่ไหม low นี้หลุดคือเสียทรงถูกไหมครับ เออ ถ้าเกิดว่าเราจะพิจารณาเฉพาะ pattern นี้นะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขึ้นไป double top ไม่ผ่าน แต่ถ้าเกิดว่าเขาสามารถทำ high ขึ้นไปได้อีกจากโซน supply เนี้ย เราจะมีแนวต้านอยู่ด้านบนนะครับ ก็คือ resistance แรกประมาณ สองหกเจ็ดสาม สองหกเจ็ดสี่ อันที่สองคือ สองหกเจ็ดแปด อันนี้เนาะ ถ้าหลุด เจ็ดแปด เนี่ย ผมว่าอย่าเพิ่งเข้า sell จะดี เพราะมันจะเสียทรงขาลงไปพอสมควร ก็อาจจะต้องเด้งขึ้นไปถึง หกแปด นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราคาดหวังว่าเราอยากจะเข้า sell ตามโมเมนตัมขาลงที่ลงมาแรงเนาะ แล้วก็หาโซน โซนที่หนึ่ง สองหกหกแปด ตรงนี้แหละแถวๆนี้ แล้วก็ เจ็ดสาม เจ็ดแปด เราก็ หกแปดหก เนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ราคาไว้ให้แล้วกัน เพื่อเป็นแนวเนาะ เป็นแนวช่วยดูในการตัดสินใจ อันนี้คือ เจ็ดสาม price label เจ็ดแปด คือ high เมื่อวาน high high swing swing high เมื่อวานเนาะ ปึ๊บ อาจจะถี่นิดนึงนะครับ มันอยู่แถวๆนี้มันเป็นแนวต้านหมดเลย ปึ๊บ หรือถ้าหลุดลงมามีที่ไหนก็คือ low เดิมนะครับเป็น demand เดิมที่ยังไอ้ demand ที่ยังไม่เคยทดสอบนะครับ อันนี้ ก็จะมีแนวรับอยู่แถวๆนี้เนาะ สองหกสี่สาม ใส่ราคาไว้ให้ด้วย อ่า ประมาณนี้ สี่เจ็ด เนาะ สี่เจ็ด สี่สาม ผมตีเป็นโซนนะครับ ตรงนี้เป็น demand ของชั่วโมง อ่า ถ้าหลุด ถ้าหลุดมีเป้าที่ไหนนะครับ ก็เบื้องต้นเราหาไว้ใน time frame ใหญ่และใน สี่ ชั่วโมงใน day เนาะ ปึ๊บ จะมีราคาที่เป็นแนวรับถัดไป สองพันหกร้อยสิบสอง อุ้ยไกลอยู่เหมือนกันนะ เออ ไกลอยู่เหมือนกัน อ่ะ มาดูกันประมาณนี้นะครับ แนวต้านนี่มันถี่ไปหน่อย ไม่งั้นเราเว้นเอาก็ได้นะครับว่าโซนไหนไม่เอา เช่น ตัดเอา เจ็ดแปด ออกนะครับ อ่า เราเหลือแค่นี้ก็ได้นะ เออ รอแต่ confirm นะครับ ตอนนี้รอแต่ confirm เพราะฉะนั้นเอารูปนี้ไปเป็นแนวสำคัญในการพิจารณาเข้าออเดอร์นะครับ เดี๋ยวผมซูมไม่เห็นสักที เอ๊ะ ไปไหนแล้วเมื่อกี้ที่เขียน เดี๋ยวนะ ตึ๊บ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  เป็นแนวที่ใช้ในการพิจารณานะครับ เพื่อคาดหวังเป้า sell เป้า เป้าสำหรับเข้าออเดอร์ sell เนาะ เอ๊ะ แต่มันไอหลุดข้างล่างนี่ สองหกหนึ่งสอง เนาะ มันไม่เห็นนะครับ ป้ายมันหายไปไหนอะ อ๋อ อยู่นี่ เลื่อนนิดนึงนะครับ จะได้เป็นรูปเดียว อันอื่นมันเป็นเป้าเก่านะครับ ผมเอาออกไปก่อนแล้วกันนะ ด้านบนนี้ไม่น่าขึ้นไปถึงง่ายๆ อ่ะ ประมาณนี้ สรุปอยู่ในหน้าเดียวก็จะเป็นหน้านี้นะครับ อ่า นี่คือแนวนัยยะสำหรับวันนี้เนาะ อ่า ที่เราคาดหวังคือคาดหวังจะขึ้นไปเป็น three dive หรือเป็น double top เนาะ แล้วแต่ pattern ที่จะเกิดขึ้น ถ้าเป็น three dive ขึ้นไปถึง เจ็ดสาม อ่ะ โดยประมาณคือ เจ็ดสาม เป็น resistance เนาะ ถ้ามี action อื่นๆ หรือสัญญาณอื่นๆ เข้ามาช่วยเราได้ก็อาจจะมีพวก เอ่อ เป็น divergence อะไรอย่างงี้นะครับ เนาะ ก็ลองสังเกตตอนที่มันทดสอบโซน เราจะใช้ อาร์ เอส ไอ ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นดูอย่างเงี้ย ดู swing high test กับ swing high เดิม มี divergence หรือเปล่า อย่างงี้เนาะ อันนี้มันคือเบรกขึ้นไปเป็นเข็มนะครับ ยังไม่มีการยืนยันว่าเบรกจริงเนาะ ถ้าทะลุขึ้นไปกลับลงมาปิดก็มี divergence ก็เข้า แต่ปัจจุบันยังไม่มีนะครับ ยังไม่เห็นเนาะ อ่า ก็สังเกตอีกทีนึง สมมติทะลุขึ้นไปก็ไปดูแถวๆ สองหกเจ็ดสาม มี divergence เกิดหรือเปล่า ไม่ ไม่น่าเนาะ แต่อย่างเงี้ยก็ยังไม่น่าเห็นว่ามี ก็เดี๋ยวไปสังเกตเอาตอนนั้นละกัน อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ ก็คือก็คือหลุด low นะครับ หรือรอ pattern อื่นๆ หลุด low ลงมาเมื่อกี้เราบอก double top ไปแล้วใช่ไหมหลุด low คือ low swing สองหกห้าเจ็ด ใช่ไหม แต่ถ้าเป็น pattern อื่นๆ เราก็ต้องไปดูนะครับ ว่ามีอย่างอื่นประกอบไหม อาจจะเกิด คิว เอ็ม หรืออะไรแบบนี้เนาะ ใน time frame ที่มันเล็กกว่านี้นะครับ อาจจะเป็น ห้า นาทีเกิด คิว เอ็ม อะไรเงี้ยก็อาจจะเป็น pattern ที่เอามา confirm ตอนที่มาทดสอบ supply ได้นะครับ เนาะสังเกตเพิ่มเติมละกัน เอ่อในมุมมอง wave ขอกลับไปมุมมอง wave นิดหนึ่ง มุมมอง wave เป็นแบบไหน เดี๋ยวนะ ปิดโซนแล้วเปิด wave ขึ้นมา อ่า wave ผมมองไว้แบบนี้นะครับ wave คือมองไว้เป็นตามรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ บอกว่าเป็น Impulse ใช่ไหม แล้วเราก็นับกันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วบอกว่ามันกำลังอยู่ใน wave สีเขียวอยู่นะ ตอนนี้ของเมื่อวานเนาะทะลุลงมาหลุด สองเจ็ดสามศูนย์ สองเจ็ดสองห้า เนี่ย จะลงแรงเนาะเมื่อวานก็ลงมาแล้วปื๊ดยาวเลยทีเดียว นี้มันจบแล้วนะครับคลื่นสีฟ้าที่เป็นสีสีฟ้าวงกลมเนี่ยมันจบแล้วเนาะผมเชื่อว่าจบเรียบร้อยก็จะเท่ากับเป็นจบ wave สามของสีเขียวเรียบร้อย ตอนนี้กำลังเด้ง retest wave สี่ ถ้าเป้าจาก Elliott Wave Channel เนี่ยก็จะขึ้นไปแถวแถว Channel ด้านบนอันนี้เนาะก็ใกล้ๆกับ แปด สอง แปด หก เจ็ด แปด อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ใกล้ๆกับแนวที่เราให้ไว้เมื่อกี้เนาะดังนั้นตอนนี้เรากำลังอยู่ wave นี้ซึ่งไม่อาจจะไม่ได้พักตัวและจบเร็วก็ได้เนาะมันอาจจะเป็นการพักตัวเป็นเอ่อซิกแซกก็ได้นะครับขึ้นไปเนาะอาจจะย่อลงมาแล้วก็ขึ้นอีกขาหนึ่งหรืออะไรเงี้ยขึ้นไปจนถึงถึงถึงเจ็ด แปด แปด หกก็เป็นพอเป็นไปได้นะครับ เพราะ channel นี้เราไม่ได้ fix ระยะใช่ไหมอ่าดังนั้นมีโอกาสที่จะเป็นคลื่นซิกแซกนะครับ หรือถ้าสับสนกว่านั้นก็อาจจะเป็นสามเหลี่ยมได้นะครับ สามเหลี่ยมตรงนี้จากสี่จากจบ wave สามเนาะอาจจะพักตัวเป็นสามเหลี่ยมก็ได้ซิกแซกชุดหนึ่งซิกแซกชุดสองเขียนเป็นรูปก็อาจจะประมาณนี้เนาะตึงตึงซิกแซกลงมาอ๋อเดี๋ยวนะผมเขียนสามเหลี่ยม ยังไม่จบเนาะต้องเป็นแบบนี้ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ คือเป็นสามเหลี่ยม แล้วค่อยลงห้านะครับ ถ้าเป็นสามเหลี่ยมก็จะเป็นจบแบบนี้ แล้วค่อยลงห้าซึ่งถ้าเกิดว่าจะเป็นแบบนี้เนี่ย มันจะกินระยะเวลาออกข้างไปนานขึ้นเนาะ ออกข้างนานขึ้นเราก็สังเกตแล้วกันว่าเขาจะเป็นรูปทรงประมาณไหน wave สี่เนาะซึ่ง wave สี่ส่วนใหญ่ก็สามเหลี่ยมก็เยอะนะครับ ก็บ่อย หรืออาจจะเป็นซิกแซกก็ได้ ถ้าซิกแซกก็อาจจะจบเลย เอ บี ซี แบบนี้จบเลยนะครับ แล้วก็ลงลง wave ห้าเลยเนาะแต่นี้เขียนสามเหลี่ยมให้ดูประกอบกันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ก่อน วันนี้ก็น่าจะแผนประมาณนี้เนาะ รอสัญญาณการเสียทรงของของโครงสร้างราคาขาขึ้นในโครงสร้างย่อยเพื่อจะเซลลงมานะครับ แนวก็ให้ไว้หมดแล้ว เนาะ ประมาณนี้น่าจะครบถ้วนนะครับ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ